สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับทางคลิปของ Facebook กับ YouTube ของ myzegrain นะฮะผมก็มาคุยกับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกวันตอนเช้าๆก็จะมานั่งคุยกันก่อนที่เราจะไปทำงานไปประกอบอาชีพกันก็เผื่อจะได้เป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวผมเป็นประจำวันนี้ผมพูดเรื่องของเศรษฐกิจหน่อยนะครับเพราะว่าดูสังเกตดูแล้วจากหลายๆอาชีพหลายการงานก็ก็ย่ำแย่ลงนะครับยอดขายน้อยลงบางคนก็ปิดปิดกิจการไปเลยอย่างไอ้เสื้อสำหรับปิดมือถือนะครับกรอบของมันในประเทศไทยก็ขายกัน สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยนะครับมีหลายแบบมีทั้งฟิล์มปิดหน้าจอมีทั้งเคสที่ป้องกันการถูกรอยขีดข่วนมีทั้งสำหรับปิดตัวกล้องของมือถือนะจีนเอามาตีเราจากเจ็ดร้อยกว่าบาทขายประเทศไทยเหลือแค่ร้อยเดียวบางบางร้านเก้าสิบบาทจากที่ที่ขายกันอยู่ก็ปรากฏว่าพ่อค้าไทยก็แยกกันไปตามแบบตามๆกันเพราะว่าไม่มีใครซื้อนะราคามันห่างกันหลายเท่าตัวอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆตัวอย่างหนึ่งเนี่ยที่กำลังจะบอกว่าเศรษฐกิจของเราก็กำลังจะถูกต่างชาติเข้ามากลืนกินกันเยอะมากพอสมควรทีเดียวก็เกิดความเครียดเกิดความไม่สบายใจดังนั้นก่อนที่เราจะเข้าสู่หัวข้อที่จะคุยกันในวันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนสบายใจก่อนด้วยการมากินบอดี้คลาสกันก่อนดีกว่านะครับกินบอดี้คลาสเพื่อความอร่อยเพื่อความสุขสดชื่นของสุขภาพของเรานะครับขออนุญาตสักครู่ครับ อร่อยมากอร่อยยังไงอย่างนั้นเลยไม่เคยเปลี่ยนแปลง หลายท่านเดี๋ยวนี้ก็มาทานแบบผมมีบอดี้คลาสมีปันนะปันนะก็ผสมแค่ครึ่งเดียวนะครับรสชาติกลมกล่อมกำลังดีแล้วก็มีโปรไบโอติกด้วย ก็เป็นอาหารเช้าที่ยอดเยี่ยม <laughs> แล้วก็รวดเร็วแป๊บเดียวเสร็จแล้วอิ่มถึงเที่ยงเลยเดี๋ยวตอนเที่ยงก็ว่ากันใหม่ว่าจะกินอะไรนะครับเออวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมอยากจะคุยกันถึงเรื่องของความทุกข์ความทุกข์ที่เกิดขึ้นมาจากสิ่งภายนอกที่มากระตุ้นให้เราเกิดอารมณ์เกิดความไม่สบายใจเกิดความคับแค้นใจเกิดความคับข้องใจเกิดความทุกข์ต่างๆก็จั่วหัวเอาไว้ว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราเกิดความทุกข์ได้นะครับนอกจากนั้นก็จะมีส่วนของทางด้านตัวบุคคลทางด้านครอบครัวทางด้านความสัมพันธ์ทางด้านต่างๆนะฮะก็จะส่งผลถึงความทุกข์ได้เช่นเดียวกันถ้าเผื่อเราไม่รู้จักมีอารมณ์ประนีประนอมถ้าเราไม่รู้จักเรื่องของการมีเมตตาธรรมต่อกันหรือความเข้าอกเข้าใจต่อกันอย่างดีมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความขัดแย้งและเกิดความทุกข์ได้ความทุกข์เดี๋ยวนี้มาหลายทิศทางเหลือเกินนะที่ชัดเจนมากก็คือทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะทางด้านเศรษฐกิจขายของอยู่ดีๆตอนนี้ขายไม่ได้เพราะถูกต่างชาติเข้ามาตีราคาถูกกว่าตั้งหกเท่าเจ็ดเท่านะใครก็จะมาซื้อเราก็เข้าไปซื้อต่างชาติหมดโดยเฉพาะยิ่งการสั่งออนไลน์ด้วยเนี่ยก็สะดวกยิ่งขึ้นอีกไม่ต้องไปไหนเลยอยู่กับบ้านเดี๋ยวก็ไม่มีของมาส่งที่บ้านก็ทำให้ร้านค้าต่างๆที่อยู่ในห้างบ้างอยู่ในตลาดนัดบ้างอยู่ในที่ต่างๆบ้างก็เกิดปัญหาสิใช่ไหมเพราะไม่ไม่มีคนมาซื้อเนื่องจากว่าชาวบ้านซื้อมีแหล่งซื้อที่ถูกกว่าสะดวกกว่ามันก็เลยจบเฮกันมันก็เลยเกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมาหลายคนก็ต้องเปลี่ยนอาชีพการเปลี่ยนอาชีพสมัยนี้ก็ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนกันง่ายๆนะเพราะว่าต่างคนต่างก็ ดิ้นรนกันไปตลอดเวลาวันนี้ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ครับท่านที่มีความทุกข์ทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นทุกข์เรื่องเศรษฐกิจเรื่องเงินเรื่องครอบครัวเรื่องบุคคลต่างๆให้เปลี่ยนอิริยาบถให้เปลี่ยนอิริยาบถให้เปลี่ยนความคิดให้เปลี่ยนบางทีอาจจะต้องเปลี่ยนสถานที่สักชั่วคราวไปเที่ยวสักหน่อยดีไหมเนี่ยครับรีสอร์ทถูกๆสวยๆเยอะแยะสระบุรีใกล้ๆบ้านแปดสิบกิโลก็ถึงแล้วนะครับไปพักผ่อนสักคืนสองคืนไปอยู่กับธรรมชาติเงียบๆไปอยู่กับริมธารสายน้ำอยู่กับต้นไม้ป่าหญ้าอยู่กับสัตว์เลี้ยงหรืออยู่กับอะไรก็สุดแท้แต่ก็อยู่กับธรรมชาตินั่นแหละนะครับงั้นการที่เราได้มีโอกาสอยู่กับธรรมชาติบ้างปล่อยอารมณ์ให้เป็นไปตามธรรมชาติเดี๋ยวมันจะมีติงแวบติงแวบหมายความว่ามันจะมีอะไรดีๆขึ้นมาในสมองเราเพื่อมาบอกเราถึงทางออกของการแก้ไขปัญหาจากความทุกข์ต่างๆเหล่านั้นได้คนเป็นจำนวนมากพบประสบพบสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับพอเวลาที่เราทุกข์หนักๆเวลาที่เรากังวลหนักๆถ้าเผื่อเราจมอยู่ความทุกข์อยู่ที่เดิมๆคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องของสิ่งเดิมๆต่างๆไปมันแก้ไขอะไรไม่ได้แต่มันจะยิ่งกลับทำให้สถานการณ์ต่างๆของเรากลับแย่ลงแย่ลงด้วยซ้ำไปเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เอาความคิดของเราไปไปที่อื่นไปที่ที่มันลื่นรมธรรมชาติดีที่สุดหรือถ้าใครมีน้องหมาน้องแมวที่บ้านก็ดีเลยนั่นแหละใช้น้องหมาน้องแมวเป็นที่สำหรับผ่อนคลายอารมณ์นะครับเล่นกับเขาเอามากอดเอามาต่างๆนะครับให้เพื่อเราเกิดความอบอุ่นใจให้เราเกิดความสบายใจมากขึ้นน้องหมาน้องแมวช่วยได้เยอะถ้าถ้าใครไม่ไม่มีน้องหมาน้องแมวก็ไปเที่ยววันก่อนผมนั่งรถไฟไปจากบางซื่อไปหัวหินแล้วก็ไปค้างคืนหนึ่งแล้วก็เดินทางจากหัวหินกลับมาบางซื่อก็สนุกดีนะครับสนุกดีได้เปลี่ยนบรรยากาศได้ไปดูวิวทะเลพอดีไปได้รีสอร์ทที่ชะอำนะครับดีในค่ายค่ายของตำรวจนะอยู่ในค่ายของตำรวจที่อยู่ดีที่เดียวกันกับพระที่นั่งมฤคทายวันนะครับของรัชกาลที่หกที่ที่เดียวกันเป็นอยู่ในค่ายสวยสวยมากนะครับสวยมากอาหารต่างๆดีมากบรรยากาศดีมากทำให้เราเกิดความสบายใจเกิดความผ่อนคลายเกิดความสุขต่างๆขึ้นมาได้ระดับหนึ่งทีเดียวนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนที่นอนสักคืนสองคืนหรือบางทีก็ไปนู่นบางทีก็ไปนานหน่อยสามวันสี่วันห้าวันไปเชียงคานไปจังหวัดเลยนะเมื่อปีที่แล้วก็ไปมาขับรถไปไปพักโรงแรมแบบโฮมสเตย์นะอยู่ติดกับแม่น้ำโขงก็มองเห็นฝั่งลาวตรงข้ามก็ไปพักอยู่ที่นั่นสองคืนแล้วก็กลับแล้วก็มานอนที่เขาใหญ่ต่อต่อสักคืนหนึ่งก่อนถึงบ้านเพราะว่าจากเลยมาจากจังหวัดเลยมากรุงเทพมันไกลนะมันไกลก็เลยพักกลางทางที่เขาใหญ่จะอีกคืนหนึ่งก็สนุกดีเนี่ยครับจึงเป็นทางออกสำหรับท่านที่มีทุกข์อยู่ในปัจจุบันนี้มีความทุกข์มีความกังวลมีความกดดันหรืออะไรก็แล้วแต่นะตอนนี้นะผมคิดว่าทางออกที่ดีก็คือไปเที่ยวซะหน่อยใช้สตางค์มาเยอะพันสองพันสามพันสี่พันในช่วงที่เราไปเที่ยวใกล้ๆไม่ต้องไกลๆก็ได้สระบุรีก็ได้นครนายกก็ได้นะครับบ้านโป่งก็มีที่บ้านโป่งนี่ก็จะมีรีสอร์ทที่อยู่ริมแม่น้ำแม่กลองอยู่หลายรีสอร์ทไปพักมาแล้วนะครับผมชอบเที่ยวอยู่แล้วเคยไปพักมาแล้วก็ดีใช้ได้ที่พักดีบรรยากาศดีอาหารดีราคาถูกคือ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับคือ หนึ่งพัน กว่าบาทสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนเลยทำให้เราได้มีโอกาสเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนมุมมองไปดูต้นไม้ไปดูแม่น้ำไปกินปลาสดๆไปชมสิ่งที่อย่างผมไปที่บ้านโป่งคราวที่แล้วผมไปชมพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์แสงสีเสียงแสงที่เขามี อะไรอ่ะมีการแสดงโชว์ lighting ที่ที่อำเภออะไรนะ <laughs> ลืมนะอยู่ใกล้ๆบ้านโป่งนะครับแถวแถวโพธารามนั่นแหละนะครับก็ไปก็ปรากฏว่าก็ไปแล้วมีความสุขสวยงามนะครับกลับมาก็ผ่อนคลายก็จึงเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าอยากจะแนะนำนะครับท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะปลดจากความทุกข์อยากจะห่างจากความทุกข์ความกดดันความกังวลต่างๆขอให้ไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวแล้วก็พยายามหันหลังหันหลังให้กับปัญหาทิ้งปัญหาไปก่อนทั้งๆที่มันก็ยังสำคัญอยู่นะแต่เราก็ต้องทิ้งไปก่อนขอเวลาเป็นการส่วนตัวสักวันสองวันคืนสองคืนนะครับไปเที่ยวให้สบายใจไปเปิดหูเปิดตากับธรรมชาติให้ธรรมชาติซึมซับเข้าสู่ร่างกายเราสู่จิตประสาทของเราสู่สมองของเราสู่ร่างกายของเราให้เต็มที่สูดอากาศให้เต็มปอดนะครับลืมเรื่องของความทุกข์โศกเรื่องลืมเรื่องของปัญหาไปซะหน่อยท่านจะเห็นสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในสมองของเรามันจะติ้งแวบขึ้นมามันจะแวบขึ้นมาในสมองเป็นไอเดียเป็นทางออกเป็นทางเลือกเป็นสิ่งต่างๆที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้นะครับไปต่อได้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็นสิ่งสำคัญบางทีนี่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 มันเป็นหลักจิตวิทยานะเป็นจิตวิทยาของการแก้ไขปัญหาบางครั้งปัญหาที่มันรุมเร้าของเรามากๆเนี่ยบางทีเราก็จมอยู่กับมันถ้าอยู่กับมันเรื่อยไปเรื่อยไปมันปวดการที่จะแก้ไขต่างๆออกมาซะก่อนถอยออกมาจากปัญหาซะก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนอิริยาบถใหม่เปลี่ยนทุกอย่างใหม่เปลี่ยนมุมมองใหม่เปลี่ยนสถานที่ใหม่เปลี่ยนต่างๆใหม่ให้มันซอฟลงให้มันให้ให้ให้มันซอฟลงให้มันนิ่มนวลขึ้นให้มันรู้สึกว่ามีทางเลือกรู้สึกว่ามันเป็นที่ส่วนตัวของเราส่วนหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งสักวันสองวันอาศัยความเป็นส่วนตัวในสถานที่สวยงามในธรรมชาตินั้นเป็นยาเปรียบเหมือนเป็นยารักษาจิตใจเราให้เรามีความสุขมากขึ้นมีความทุกข์น้อยลงนะครับหรือจะไปไหว้พระก็ได้แถวอยุธยามีวัดเยอะแยะมากมายเป็นพันเป็นร้อยเป็นพันนะครับไปเที่ยวขับรถไปถ้าบางคนไม่อยากไปข้างไหนก็ไปเช้าเย็นกลับไปอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาริมแม่น้ำป่าสักไปทานอาหารไปไหว้พระสักสองสามวัดไปถวายสังฆทานไปทำบุญนะครับให้จิตใจปลอดโปร่งหรือไปนั่งสมาธิบางวัดก็มีกิจกรรมนั่งสมาธินะครับก็ไปไปทำนั่นแหละก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ความทุกข์ของเราที่มีในใจมันได้คลี่คลายมันได้มีโอกาสตั้งตัวนะได้มีโอกาสตั้งตัวแล้วก็คลี่คลายทำให้เรานั้นเกิดความผ่อนคลายมากขึ้นเมื่อความผ่อนคลายเกิดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกำลังใจก็จะกลับมานะครับกำลังใจกลับมาแล้วมันก็จะมีไอเดียมีความคิดมีอะไรต่างๆหาทางออกหาทางแก้ไขได้ได้ดีขึ้นกว่าที่เราจะอยู่นิ่งๆเฉยๆหรืออยู่จมกับปัญหาไปทุกวันทุกวันนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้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 แก้ไขเพราะว่าหลายท่านผมเชื่อว่าขณะนี้กำลังมีความทุกข์มากเกี่ยวกับเรื่องของสัมมาอาชีพนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องของความอยู่รอดเกี่ยวกับเรื่องของคนใกล้ตัวต่างๆนะครับกลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปไม่ไหวเพราะว่ามันมีเหตุการณ์จากภายนอกมากระทบกับตัวเราเองเยอะขนาดนี้ทำให้เรา เกิดความว้าวุ่นใจก็เลยคิดว่าเปลี่ยนแปลงสักนิดหนึ่งจะทำให้ทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นนะครับกราฟมีขึ้นมีลงครับนะครับกราฟมีขึ้นมีลงแต่กราฟมันตกลงมาถึงจุดต่ำสุดแล้วถึงยังไงมันก็ต้องขึ้นอยู่ดีมันขึ้นอยู่ดีตามธรรมชาติดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวท่านเองไม่ต้องกังวลมากกว่านักถึงแม้ว่าจะเป็นปัญหาที่คิดว่าใหญ่ก็จริงนะแต่ไม่ต้องกังวลมากนักเดี๋ยวมีทางออกนะครับมีทางออกสำคัญที่ใจที่ความคิดความคิดสำคัญเพราะความคิดเป็นตัวทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดความว้าวุ่นใจก็ได้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขก็ได้นะอยู่ที่ความคิดอย่างนั้นถ้าเผื่อเรามีปัญหากำลังเผชิญปัญหาหนักอยู่สิ่งสำคัญมากที่จะต้องมีติดตัวท่านอยู่เสมอๆสิ่งหนึ่งที่ผมบอกไว้เลยเลยว่าคือสตินะครับต้องมีสติอยู่กับตัวต้องมีสติคุ้มครองตัวเองอยู่เพื่อที่จะให้เรามีเหตุมีผลให้เรารู้จักการพิจารณาสิ่งที่มันถูกต้องมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องมีนั่นคือสติเมื่อมีสติแล้วเรียกสิ่งต่างๆกลับมาแล้วมีสติแล้วเฮ้ยเราเป็นทุกข์อยู่นี่หว่าเรากังวลอยู่นี่หว่าตอนนี้เมื่อสติมาแล้วทำให้เราเกิดตัวเลือกมากขึ้นเพราะว่าเมื่อสติมาแล้วเราก็จะเห็นรอบตัวเรามากขึ้นแล้วเราก็ออกจากปัญหาซะก่อนนะครับออกจากปัญหานั้นออกมาซะก่อนอย่าไปพัวพันกันอยู่กับปัญหาตอนนั้นมันมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับมีแต่จมดิ่งใช้วิธีการดึงออกมาจากปัญหาซะก่อนไปเที่ยวไปพักผ่อนไปหาอาหารอร่อยๆทานไปนู่นนี่นั่นไปบ้างตามสมควรก็ทำให้เราเกิดความผ่อนคลายแล้วเดี๋ยวอีกอีกอีกส่วนหนึ่งของสมองมันก็จะเริ่มทำงานนะเริ่มทำงานเพื่อป้อนเหตุผลป้อนข้อมูลให้ป้อนดูวิธีการทางออกให้กับเราต่างๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าจะช่วยได้เยอะทีเดียวสำหรับสถานการณ์วิกฤตทางเศรษฐกิจในปัจจุบันนี่ก็ได้ข่าวว่าโรงงานรถยนต์ใหญ่แต่ไม่รู้ยี่ห้อไหนนะกำลังจะปิดตัวลงแต่ก็รู้แล้วมีสองโรงงานที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ของการประกอบรถยนต์ก็จะปิดตัวลงในเร็วๆนี้เช่นเดียวกันเพราะว่าสู้รถไฟฟ้าไม่ไหวนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่คือปัญหาของสังคมแต่ว่าทุกปัญหาผมมั่นใจว่ามีทางออกเสมอนะครับมีทางออกเสมอขอให้ท่านใจเย็นๆดูแลสุขภาพอย่าให้ป่วยอย่าให้เจ็บป่วยนะโดยโดยเฉพาะยิ่งสุขภาพจิตของเราอย่าให้เจ็บป่วยอย่าให้ซึมเศร้าด้วยการมีสติอยู่กับตัวฝึกสติรู้ตัวอยู่บ่อยๆนะครับรู้ตัวอยู่ว่าเราทำอะไรอยู่รู้ตัวอยู่ว่าทำอะไรอยู่อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีนะอยากจะแนะนำส่งท้ายเอาไว้ในคลิปวันนี้ในเรื่องของการรู้ตัวรู้ตนอยู่ในปัจจุบันนะครับฝึกนะฮะลองฝึกดูวิธีการฝึกก็คือว่าให้มีสติคลองอยู่กับตัวเราเองให้มากที่สุดให้บ่อยที่สุดถ้าเมื่อไหร่สติหลุดหายไปความคิดมาแทนที่ก็จะพาเราไปฟุ้งซ่านนู่นนี่นั่นปุ๊บแต่พอรู้ตัวปุ๊บให้เอาสติมาคลองให้เอาสติมาคลองตัวเองแล้วไอ้ความคิดที่มันจะพาไปฟุ้งซ่านเนี่ยมันก็จะหายไปมันก็จะเกิดความคิดเป็นหนึ่งเดียวอยู่กับตัวเราเองอยู่ในปัจจุบันเนี่ยอยู่กับสถานการณ์ของการอยู่กับปัจจุบันกับสติอยู่กับตัวเองบ่อยๆนะครับบ่อยๆแต่มันจะอยู่ ตลอดไปมันไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวความคิดก็มาแล้วนะครับความคิดก็มาเป็นธรรมชาติของเราเพราะสมองมันทำงานอยู่ตลอดเวลาพอความคิดมาสติก็หายไปนะฮะเราคิดฟุ้งซ่านปุ๊บสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยนี่เราออกจากหลุดออกมาจากสติแล้วนี่ก็ดึงสติกลับมาใหม่พอดึงสติกลับมาใหม่ไอ้ความคิดก็หายไปเพราะไอ้ความคิดกับสตินี่มันอยู่อยู่ด้วยกันไม่ได้ถ้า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 เผื่อสติมา ก็ความคิดก็จะหายนะครับทีนี้ถ้าเผื่อเราอยู่กับสติของเราได้นานเข้านานเข้านานเข้าเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าสติมาปัญญาจะเกิดนะครับถ้าสติมาปัญญาจะเกิดแต่พอสติมันมากเข้ามากเข้ามันเข้มข้นเข้ารู้ตัวรู้ตนอยู่กับปัจจุบันนานเข้านานเข้านานเข้าเดี๋ยวมันจะเกิดความคิดดีๆจะเกิดความคิดดีๆขึ้นมาจากในสมองของเราเองในสมองของเราก็จะมีส่วนที่จะเป็นตัวส่งความเห็นส่งความคิดต่างๆที่จะสามารถแก้ไขปัญหานั้นให้ท่านค่อยๆแกะหลุดออกไปจากปัญหาได้ทีละน้อยทีละน้อยเดี๋ยวจะเจอเดี๋ยวก็เจอทางออกเองนะครับหรือก็เราอ๋อเองว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นมันเป็นความทุกข์แบบนี้มันติดขัดตรงนี้อ๋อมันใช้วิธีการแก้ไขอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอาจจะลำบากมากลำบากน้อยก็สุดแท้แต่ปัญหาของแต่ละคนที่เป็นเนี่ยครับก็คือวิธีการที่เราจะสามารถแก้ไขคลองสติให้อยู่กับตัวเองให้นานที่สุดให้มากที่สุดแล้วปัญญาจะเกิดแล้วทางออกก็จะเกิดขึ้นกับทุกๆท่านวันนี้ผมนำเอาเรื่องของความทุกข์ของคนไทยในภาวะเศรษฐกิจตกสะเก็ดขณะนี้นะครับหลายคนเผชิญกับปัญหานี้ก็หาทางออกให้ตามสมควรแล้วแต่ที่ท่านจะพิจารณาเอาเองก็แล้วกันจากการไปเที่ยวบ้างไปอะไรต่างๆบ้างแต่ถ้าเบื่อผมคิดว่าถ้าเผื่อเราได้ไปเที่ยวเราได้ผ่านออกหันหลังให้กับปัญหาบ้างเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนอิริยาบถไปอยู่กับธรรมชาติบ้างพร้อมๆกันกับการที่เราฝึกสติรู้ตัวด้วยโอ้นี่ยิ่งพิเศษเลยนะครับยิ่งพิเศษเลยผมเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ